สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าเป๋วอยากจะกินส้มตำมะละกอเพื่อนป้าเป๋วเอามาให้ เอามาให้นานแล้วจนมะละกอแบบ จะเน่าแล้ว <laughs> จนมะละกอจะเน่าแล้วค่ะ วันนี้ป้าเป๋วจะมาทำส้มตำกินกันเนาะส้มตำปูนาดองค่ะ ซึ่งปูนาป้าแป๋วเอามาจากเมืองไทยนะคะ แล้วมาใส่ช่องฟิตไว้ยังโอเคอยู่ค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะทำแบบ เผ็ดๆอยากกินแบบเผ็ดๆค่ะ เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ กลางคืนก็ สิบเจ็ด องศานะคะ แถวบ้านป้าแป๋วเนี่ยค่ะ โคฟุ ยามานาชิโคฟุเนี่ยนะคะ กลางวันก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ มาค่ะ เรามาจัดการมะละกอกัน พอละ อันนี้เป็นปลาซัมมะนะคะ ย่างเกลืออร่อยมาก ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นอย่าลืมกินนะคะ อย่าลืมชิมค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลา นี่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ เขาจะอร่อย ก็จะอร่อยมากนะคะ เขาจะมันนะคะ ช่วงประมาณเดือนปลายๆกันยานะคะ ถึงตุลาค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้นะคะ อย่าลืมชิมนะคะ ย่างเกลืออร่อย ตรงตรงขี้เขาตรงนี้นะคะ เขาจะออกมันๆขมๆแบบอืมอร่อย บอกไม่ถูก เดี๋ยวเราจะย่างกินกับส้มตำค่ะ ย่างเกลือ ปูนาดองค่ะ ที่ป้าแป๋วหิ้วมาจากเมืองไทย เอามาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ดองเอง หิ้วมาเอง ดู มันๆนะคะ ตำครึ่งหนึ่งค่ะ มะละกอ ใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วกินไม่หมด นี่ตำแค่นี้ มากินกันค่ะ อิตาดากิมัส ตอนแรกว่าแป๋วว่าจะกินข้างนอกเนาะ เป็นวิวข้างนอกเปลี่ยนจากบรรยากาศข้างในบ้านมั่ง แต่เด็กซ้อมกีฬากันค่ะได้ยินไหม เนี่ย ได้ยินไหมคะ เด็กเขาซ้อมกีฬาสีกันค่ะ เพราะว่าบ้านป้าแป๋วติดกับโรงเรียนอนุบาล มหาลัย <laughs> มันก็เลยจะมีกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ป้าแป๋วชอบนะคะ ไม่เหงาค่ะ โอเคค่ะ มา มีข้าวเหนียว ไก่ย่างจะดำๆหน่อยนะคะ วันนี้นะคะใช้มือหยุม <laughs> หยุมเอา ใส่มือหยุม เทเดะทาเบมัส นานแล้วค่ะที่ไม่ได้กินอะไรแบบเผ็ดๆแบบเนี้ย วันนี้นะคะจัดไปเต็มๆเลยแบบเผ็ดๆ ชะอม อืม ผักบุ้ง อู้ สะใจไหม ตั้งแต่ป้าแป๋วทำฟันมานะคะ วันนี้ที่กินเผ็ด อยากกินเผ็ดเพราะมันกินเผ็ดไม่ได้นานมากเลย ทำฟันมาแบบหลายเดือน ปูนาดอง อืม แซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อมาเด้อ มามากินกับป้าแป๋วแซ่บอีหลี หยุม เนี่ยหยุมคำใหญ่ๆ ชะอม หยุม กินส้มตำมันต้องเผ็ดๆแบบนี้เนาะ อืม โอ้ แซ่บมาเด้อมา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 กินกับป้าแป๋ว อืม เคี้ยวปูโชว์ฟันใหม่เลย คำใหญ่ๆ ปลาซัมมะ ท้องตรงนี้นะคะเขาจะ มีแบบมันๆขมๆ ขมขี้ปลาค่ะอร่อย อืม อืม อร่อย โอ้ มาค่ะมาหยุมกับป้าแป๋ว หยุมเลย แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ฉลองฟันใหม่ อืม อืม ดองปู ข้าวเหนียวจ้ำ ว้า เกินคำบรรยาย ป้าแป๋วดองเองนะคะ ดองมาจากเมืองไทยดองแบบไม่เค็มค่ะ โอ้ยแซ่บอีหลี แซ่บมาก โอ้ อันนี้คือเผ็ดจริง ป้าแป๋วไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มากินส้มตำเป็นเพื่อนป้าแป๋ว กดติดตามให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ